โอ
อุ้
้
ย
ยอีกแล้วครับผม
อีกแล้วครับอีกแล้วนี่
อุ้ย
ขอนเดียวครับ แต่มีสองฟังครับผมนี่ อุ้ยเป็นสั้นเป็นสั้นเลยครับ นั่งกระหม่อมตอบขาใส่เลยบาดนี้
โอ้ดอกงามโอ้ย
ดอกอวบดอกม่วงที่แท้
ดอกอวบดอกงามแห้งครับผม
เมนครับ
โอ้ยจุ่มนี่ครับผม มันจะดอกงามๆครับ
ดอกสันนี้แล้วเนาะ
นี่
เก็บง่ายแกงแสบ แกงแสบเบิดแล้วครับบ่ได้แสบ สวัสดีครับมื้อนี้ครับพบกับพ่อกับสองบ่าวครับมื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาปีนดอยแล้วครับผมมื้อนี้
ครับผมมาพบมาพอกับสองบ่าวในช่วงบ่ายๆครับผม
แมนครับผม
ช่วงเช้าสองบ่าวก็เลาะอยู่เนาะบ่าวเนาะ
แมนครับผม
พิกัดใดบ่าวมื้อนี้
เอากับมาพิกัดก็พิกัดเดิมครับ บ้านหนองเมฆครับผมตำบลห้วยคาอำเภอมุทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้เราก็มาทางภูเขาแลนน้ำเปล่าเนาะ
ครับผม
แมนครับตามล่าหาเห็ดบดครับพอแล้วยุ่มแรกครับผม
มาครับผม
มา
มาพอกับช่วงบ่ายๆครับผม
แมนครับ จวดๆกันสองบ่าวครับ เก่งแซ่บๆเด่น ยกขอนไปเลยบ่
ก้อนบินเนาะ กำลังงามๆครับผม
แมนครับ
อันนี้เป็น EP ที่2เด้อครับผม
แมนครับผม
ไป
ขอนทางหลังบางก็ตั้งแตกไหม
แม่นบ่
ครับ
ปากปิงครับ
แมน
เอาเบิดครับ
นี่เอาได้แล้วครับซ้ำนี่แต่ว่าซ้ำนี่เอาบ่ได้ครับทำเอามืออื่น
กำลังแกงแสบๆเนาะ โอ้ย
ขนาดงานหน่อยๆได้ครับนี่
งานใหญ่ซ้ำใดเนาะ
แมนมีงานหน่อยก็ต้องมีงานไงครับ บ่าวพูดว่า
ข้างใต้
พี่บ่ะ บ่าวทั้งใต้ไปก่อน แต่หมกๆครับ พี่ครับ กำลังดอกงามครับ
ดอกขาวดอกงามแห้งเนาะ
เมนครับ
อลังการเลยครับผม แต่พี่น้องหลายหลายครับผม
เมนมาหากินที่สองบาทเลยเนาะ
แห้งครับ หาข้าวผมก็มีครับผม
ดอกอวบดอกม่วงที่แท้
ดอกอวบดอกงามแห้งครับผม
เมนครับ
เดี๋ยวนะ ลุกขึ้นก่อน มาขึ้นไปนะ นี่ครับ
ตัวนี้ดอกสีน้ำตาลเนาะ แต่ดอกยังอ่อนนะครับ กำลังออกใหม่ๆครับ
นี่นะ ข้างใต้ก่อนเอาข้างใต้ก่อนมา
พี่บ่ แขนเขาบ่ดึง คอนี่หยาบ ขาเพิ่น
ขาเพิ่นเหนียวครับผม
ดึงยากแม่น มันเป็นไป
พี่พ่อพี่
ต้องพุ่นกัน
ถ้าหมูก็มีเด้
ไหน อ๋อพุ่นเด้
ครับข้างที่ อ่ะเล่นในเบิด เดี๋ยวเพิ่นสิ เป็นเห็ด
เดี๋ยวเพิ่นสิแห้งเบิดเนาะ
แม่นครับผม
พูด
มันเพิ่งก็มีป่ะ
อยู่ไป ปากปิงครับ
เก็บมาเลย ดอกนี้ไงงามๆเนาะ
แม่น
ถือว่าท่านไป เอาไปทุกดอกครับผม
อย่างมาไกลแห้งครับ ก็จะได้แต่ละดอกเนาะ หมุนว่าสันพี่น้องเลย เพราะว่าพี่น้องปีนภูกับผ้าหมุนครับ แต่มื้อนี้นี่เทิงปีนเทิงหมุน
นี่แหละ
เปิดแล้วบ่
นี่ครับเป็นปากปิงอยู่ครับผม
แม่นครับ
โอ้ซ้ำนี่เลยแสบแห้งครับผม
แม่น เอาบ่ได้ครับ ขายาวๆสิเนาะเด็ดง่าย
แม่น พุ่งครับไปหอดปลายมันครับผม
แม่นแต่ผู้หลังแต่เงาผู้ละ
แต่เงาครับผมประมาณนี้ แสบระบาดครับพี่น้อง
แม่นครับ
สวัสดีครับแม่
วันนี้แม่
ครับยาวไปหอดผมเลย
แม่นครับ
ถ้ามามืออื่นก็สิพอดีเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิได้มาบ่
มีอยู่แม่แต่ดอกน้อย กันมากก็อย่างบ่ทันเพิ่นเนาะ
แม่นครับ ต้องเล่มไว้ก่อนแล้วครับผม
ดอกตัวนี้เอาได้อยู่ครับ ตัวดอกประมาณนี้เก็บไว้ครับ
เป็นครับข้างผมไป ขอนใหญ่แห้งด้วยครับ ต้องแยกเอาครับผม ว่าสองบาทต้องไปตัดขาอีก
แม่นครับผม
มาพี่บานครับ
ทำเลยพอดี
พอดีแกงเนาะ
แม่น
ขอนี่ปีก่อนสองบาทเก็บอยู่เนาะ
แม่นครับปีกาย
ว่าต้นจำได้อยู่
จำได้
นี่ครับข้างล่างก็มีด้วย เล่มไปครับผม
แม่นครับ
พี่น้องเมื่อเก็บหลายคนเนาะ
แม่น
หลายหูหลายตาครับผม
ขอนี่เพิ่นบ่ทันเห็นนะนี่ ก็พอได้เล่มอยู่เนาะน้ำขอนน้อยพุ่น
ครับ
ครับ
ปล่อยทิ้งไว้มันก็สิเป็นเห็ดกระด้างครับผม
แม่น นี่กระด้างกระแสบเหมือนกันครับผมแต่ก็บ่อยากให้มันกระด้างเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ดอก แกมาเก็บเลยแกเมียนะมีดอก เก็บไปเก็บมาก็ใกล้จะเต็มใต้แล้วครับ
คุณเนาะ มองละกำสองกำอยู่ได้ครับผม
แม่นครับผม
อันนี้ได้อยู่กำหนึ่งครับผม
แม่นครับ แกงกินผู้เดียวก็อิ่มอยู่นี่ เจ้าของเพิ่นมานะครับ
เล่มไหนทุกดอกครับผม
วอก็สิได้เพิ่นเนาะ
เก็บยากนิดหน่อยเด้อครับเป็นอยู่ข้างล่าง
แม่นครับ ท่านเบิดนั่น
อุ้ย
เป็นสันเป็นสันเลยครับนี่
งามแห้งครับผม
ครับเนาะท่านเบิด
ผมไปครับผม
โอ้ย ดอกหนาแห้งเด้อครับนี่ แกงใส่บักติ๋วจดน้ำมันฮ้อน เอาแล้วก็หิวข้าวได้บ้าง
ปีครับผม เด็ดครับผม
โอ้ย ยาวสุดขอนเลยครับขอนนี่
เห็ดออกใหม่เด้อครับนี่
แม่นครับ เอา เก็บง่ายแห้งครับ
ปืดปัดปืดปัดเนาะ
แม่น
พี่ครับทางพี่อู้ยาวไปหอดปุ่นเลยครับผม
แม่น ดอกตามนี้จังพอดีแล้วนี่
แม่นครับ
เก็บง่ายครับดอก
ไปข้างหุ่นแล้วครับผม พี่หนาสิออกมาโน่น
ออกขอนี้ยังออกอยู่บ้าง
ยังโมเมนต์แกหล่อน
บ่ครับ อันนี้ต้นไม้เพิ่นโค่นเองตามธรรมชาติเด้อครับนี่
ใช่ครับ มันคนออกใหม่เนาะ
แม่น
มันๆครับผม เฮ้ยคอนนี่ครับผม
แม่นครับ
เก็บน้ำตัวแม่เด้อครับตัวนี้ คนละขอน ขอนเดียวกันก็เก็บบางหันนี่เนาะ
แม่นมันเป็นงา
คนละงาครับผม
บ่แม่นคนละขอน เป็นสันเป็นสันอยู่
อันนี้เนาะ
อ่อนๆเด้อครับ คันถามมาอื่นนี่บ่แม่นสิ รังเขียวแล้วบ่แม่น
ปลายขาว
ปลายขาวครับผม
ปลายขาว
บางคนปลายขาวเขาเจ้าก็แกงก็มี ผู้เพิ่นมักเขียวเพิ่นดีเพิ่นก็ยำ ปลายขาว เพิ่นแกงเฮ็ดแกงเลย
มือกับปลายขาวแล้ว มือกับปลายเขียวครับผม
<laughs> ไปขาวรังเขียว
เอาเนี่ย
บ่แม่นปลายเขียว
รู้จักแล้วบอกไปตัวทีไป
มาพุ่งก็ได้
โอ้ยจุ่มนี่ครับผม มันจะดอกงามๆครับ
ดอกสันนี้แล้วเนาะ
นี่
เก็บง่ายแกงแซ่บ แกงแซ่บเบิดแล้วครับบ่ได้ใส่ผงชูรสหลายๆ
เฮ็ดงามๆแน่ไปให้ FC นั่น
ไปมันกลับไป หลายแห้งครับผม
ครับ
เงียมือไป
เอาก่อนที่ใด
ข้างล่างก็มีครับผม อันนี้บ่มีคนหมุนกับป้าเนาะ
แม่น เพิ่นสิว่าไฟไหม้ละ
ขาเพิ่นครับผมอวบๆทั้งนั้นเลย
แม่น แกงนี่เป็นตะเปื่อยดีเนาะ
แม่นครับ
ให้หมุนเป็นผู้นำได้
เดี๋ยวเอาข้างในก่อน
หลายบ่
ไป
ไปบ่ฮอด
เห็นบ่ ขายาวๆสิเก็บง่ายๆ พูนเห็นบ่
มาเอาตัวนี้ก่อน เอาตอนบาวเก็บเลย ข้างในก็มีครับผม โอ
อุ้
้
ย
ยอีกแล้วครับผม
อีกแล้วครับอีกแล้วนี่
เฮ้ย
ขอนเดียวครับ แต่มีสองฝั่งครับผมนี่ อุ้ยเป็นสั่นเป็นสั่นเลยครับ นั่งตะหมอบตอบขาใส่เลยบาดนี้
โอ้ดอกงามแฮง
แม่น ดูไหม
อู้ย มีแต่ดอกอ่อนๆเลยครับนี่
แม่นครับผมเห็ดออกไหมครับนี่
โอ้ยออกฮอดข้างล่างแล้วครับ ดอกใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับผม
แม่นครับ นี่ละ มื้ออื่นก็สิรุ่นนี้เนาะเมื่อที่เพิ่นดอกน้อยไว้อยู่
แม่น อลังการเนาะ
แม่นครับ
ขาอวบขาใหญ่คักขนาดครับ
แม่นครับผม นี่แหละครับน้ำหมอกลงหนักๆนี่เห็ดสีงามครับ
นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งครับผม โอ้
แต่ละดอกนี่ครับ
ฝั่งนี้อยากดอกน้อยก็ฝั่งนั้นเนาะ
แม่น แต่บ่มักดอกซ้ำนี่เด้
แกงแซ่บเนาะ
แม่น แกงแซ่บก็เก็บง่ายพร้อมครับ
มาครับทางพี่บ้านครับผม โอ้ย โอ้ยข้างใต้เห็นบ่
เฮ้ย
เป็นก่อเป็นก่ออยู่โอ้ย
เดี๋ยวเนี่ยอะไรบ้างนี่ อยู่อุ้ยพี่ มันผิดตัวละ
เดี๋ยวดิ
แต่แล้วแบกของไปบ้านเฮาเป็นตาดีเนาะ
แม่ ไม่ใช่โรงเห็ดเนาะ
แบก แม่นคันแบกลงไปได้เด้
โอ้ สุดยอดครับผมสุดยอดอีหลี
ปากบอกเลยครับ งามเฮีย เดี๋ยวนะวางกระตาก่อน
ตับตับตับ
<laughs> มันมือแห้ง
มาเด้อครับมาเก็บใส่สองบ่าวครับ
เมนครับผม เก็บซอยบ่าวต้นเนี่ย เก็บเห็ดหลายจนปวดมือแล้วครับ พี่ ดูดิ
สุดยอดความหมานอลังการครับผมมื้อนี้
หมานคักหมานแน่ครับนี่
ทั้งอีแม่ครับสองบ่าวครับผม แม่นะผ้าเลาะครับผม สุดยอดเนาะแม่เนาะ
เอ้ย
ประมาณ 4-5 โลได้อยู่แม่
อุ้ยกระตาของอีแม่กับมันสิ4 โลพุ่นน่ะ
ครับผมโอ้ย
พูน บางนักนึง
ของสองบ่าวกะได้หลายอยู่ครับผมกับตาหน่อยครับ
สองตาเลย
<laughs>
เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกับแม่นาผ้าเลาะขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทางเพจทาง YouTube เนาะ
แม่นครับผม
เพจแม่นาผ้าเลาะครับผมกับเพจสองบ่าวครับผม
แม่นครับ
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นครับอีแม่สิกลับบ้านละครับผม
แม่นครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
จ้า
แม่นางกับสองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับบ้าน